สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สิบสี่ แท่งก็เป็นการจบรอบสัญญาณนะครับ ก็อยู่เดินทางมาแล้วนะฮะประมาณ สิบสี่ แท่งนะฮะ สองพันห้าร้อย จุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแดงไปแต่ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อหรือว่าหากเปอร์เซ็นต์การลงต่อก็เปอร์เซ็นต์ก็จะมีไม่เยอะนะฮะหากเขาอยากจะลงต่อเพราะว่าเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ ดังนั้นนะฮะนะเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมที่อยู่กับศูนย์นะครับ นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ของโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็อยู่ในกรอบเบรกนิดนึงนะครับนะฮะส่วนตลาดนะฮะตลาดเริ่มมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับลักษณะที่การพักตัวนี้นะฮะเป็นการลดลงของแรงซื้อนะครับ หรือเรียกว่า demand effect นั่นเองค่อนข้างจะตอนนี้ก็ใกล้ๆจะจบรอบแล้วนะครับรอบนี้ก็เดินทางมาค่อนข้างจะนานนานเลยทีเดียวนะครับ ก็สักประมาณเกือบสองวีคแล้วนะครับ หกเจ็ด วันแล้วนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณที่เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้จบรอบสัญญาณนะครับ ในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ หากเขานะฮะจะมีการย่อตัวลงได้หรือว่าเบรกแรงๆนะครับเขาก็จะเป็นแค่รอบสัญญาณฝั่งเล็กๆเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่เป็น time frame ที่เป็น daily นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ แต่เกิดจาก Action Market เนาะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบเอ็ด แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ สามถึงสี่ร้อย จุดเองนะครับ เมื่อวานนะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาขอมีโอกาสจะกระดึบขึ้นได้อีกนิดนึง แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆ มันไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นการพักตัวปลายเทรนด์นะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ก็ ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway แล้วนะครับยังมีการติดเส้นแนวจิตวิทยาใหญ่ของเราเลยทั้งสองเส้นเลยนะครับก็ทำให้กราฟไม่ไปไหนไกลนะฮะใครเทรดนี้ก็จะได้จะรู้นะตอนนี้ติดแนว support อยู่นะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่นะครับการขึ้นครั้งนี้นะครับเขาจะเป็นการขึ้นไปแค่จบรอบสัญญาณฝั่งขาลงเท่านั้นยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กมากเลยทีเดียวนะครับเป็นแค่หลุมเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางได้แต่ตอนนี้ก็เหมือนไม่อยากจะลงแล้วนะครับการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับแบ่งระยะการเคลื่อนที่ให้ชัดเจนนิดนึงนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างอันนี้เป็นกลไกของตลาดโดยทั่วไปนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นเกิดจากการ action market เท่านั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับใครเรียนไปแล้วนะฮะก็น่าจะพอจำได้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับนะฮะในทางเรื่องของสถิตินะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เป็น sideway ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นน่ะจริงๆแล้วเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่มีการพักตัวแล้วเป็นการจบรอบสัญญาณแล้วแล้วก็เกิด supply supply effect แล้วนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังไม่ไปไหนไกลเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าหากเขาจบรอบนี้นะฮะเขาขึ้นก็จะเป็นสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะมันจะต้องเกิดการพักตัวก่อนนะครับแล้วประกอบกับ Action Market ที่ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นนะครับดังนั้นปัจจัยสมการทองคำก็ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เหมือนเดิมนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่จะต้อง confirm ให้เป็นรอบฝั่งขาขึ้นก่อนนะครับนะฮะตอนนี้เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงที่แรงๆที่ทิ้งลงมาเมื่อ Action Market วันก่อนนะครับนะฮะแต่นะครับ ตอนนี้นะฮะเขากำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขาคงอยู่ในกรอบ sideway นะครับค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงถึงอาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่เยอะนะครับอยู่ในแดนลบอยู่นะฮะจะต้องรอให้แรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกก่อตัวเกือบๆแข็งแรงรอบสัญญาณถึงจะกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นถึงจะเกิด demand zone แบบนี้นะครับใจเย็นๆเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะสร้าง pattern ใหม่และรอเข้าสร้าง demand zone ให้ชัดเจนก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับตัวเลขคาดการณ์นะครับยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับก็เข้าสู่การวางแผนของเราพอดีนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับของเรากำลังจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงแล้วประกอบกับ Action Market นะครับที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูค่าเงินบาทบ้างนะครับอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างค่าเงินดอลลาร์นะครับกับค่าเงินบาทเราจะเห็นเมื่อเราจะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับก็คือค่าเงินดอลลาร์นั้นมีเป็นรอบสัญญาณที่แข็งค่านะครับเมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงผลปรากฏว่ากระดึบมาได้นิดหนึ่งนะครับนะฮะมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะฮะเราวิเคราะห์กันมาหลายวันแล้วนะครับก็ยังทำให้นะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ในระยะใกล้เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับกำลังพักตัวของฝั่งขาลงก็คือมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นนะครับส่วน สัญญาณนะครับนะฮะตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะใครเทรดเงินบาทก็ไปว่ามีการเทขายเงิน มีการเปิดออเดอร์ sell หมดแล้วนะครับมีการเคลียร์ออเดอร์คนที่ sell มาก็น่าจะมีการเคลียร์ position ออกไปเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูณปัจจุบันกันบ้างนะครับอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินบาทนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับในกรอบที่เป็น sideway นะครับยังไม่สร้าง pattern ใหม่โดยที่นะฮะ pattern โดยรวมยังเป็น pattern ฝั่งขาขึ้นที่ไม่แข็งแรงนะครับหากค่าเงินบาทจะแข็งแรงนะครับเขาจะต้องทะลุเส้นสีแดงขึ้นไป นะครับเขาถึงจะแข็งแรงนะครับแล้วณปัจจุบันนะครับในระยะใกล้เขายังคงอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะครับนะฮะดังนั้นนะครับหากเราจะลงทุนในเรื่องของทองคำแท่งนะครับตอนนี้เงินบาทมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงแล้วนะครับนะฮะมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงแล้วดังนั้นนะครับเมื่อราคาทองคำโลกนะครับเพิ่มขึ้นนะฮะมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นนะครับราคาเงินบาทก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงดังนั้นนะครับก็เริ่มมีการสะสมได้แล้วนะครับสะสมออเดอร์ได้แล้วนะครับแบบนี้นะฮะประกอบกับการพิจารณาโดยรวมนะครับทั้งสภาวะเศรษฐกิจบ้านเราสภาวะ inflation แล้วก็อย่าลืมนะครับ Action Market หมวดที่สามของ ที เอช บี นะครับนะฮะใครตาติดตามข่าวเงินบาทตลาดหุ้นในเศรษฐกิจบ้านเราก็น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นเรื่องของ panic นะครับเป็นเรื่องของ panic เป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับดังนั้นเช้านี้เราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นนะฮะทั้งตลาดทองคำตลาดหุ้นตลาดฟิวเจอร์จะมีการกระเตื้องกันในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ